มือนกับการกระซิบข้างหู แต่เมื่อหันกลับไปมองไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ในคืนเดือนมืด บางคนอ้างว่าเห็นเงาร่างของหญิงสาวยืนอยู่ใต้ต้นตานี ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า และดวงตาที่แฝงไปด้วยความแค้น เธอสวมชุดขาวและสไบสีเขียวที่ปลิวไปตามลม ใบหน้านั้นอาจดูงดงามในคราวแรก แต่หากมองใกล้จะพบว่าดวงตานั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและอาฆาต รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอแฝงไปด้วยความน่ากลัว ทุกคนที่พบเจอเธอในยามค่ำคืน จะรู้ได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกผ่านเข้ามาทั้งร่างกาย ราวกับถูกวิญญาณเฝ้ามองจากทุกทิศทุกทาง ผีตานีจึงกลายเป็นตำนานความแค้นที่ไม่สิ้นสุด ตำนานที่เต็มไปด้วยความสะพรึงและความอาฆาตที่ยังคงวน